การดำเนินงานหมู่บ้านดีเด่น บ้านสวยเมืองสุข เป็นนโยบายสำคัญของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ที่ทรงดำริให้มีตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข และการดำเนินการให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย จังหวัดและอำเภอ ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมในระดับพื้นที่ตำบล หมู่บ้าน สามารถเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนได้อย่างแท้จริง โดยมีการดำเนินกิจกรรมเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย บ้านเรือนมีความสะอาดสวยงาม มีความสงบสุข ประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน การดำเนินงานในระดับอำเภอ มีการประชุมชี้แจงส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น บัณฑิตอาสาพัฒนามาตุภูมิ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ทราบความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของโครงการ อีกทั้งเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้เห็นความสำคัญของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนคณะกรรมการหมู่บ้าน ได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนการดำเนินงานของหมู่บ้าน มีการมอบนโยบายให้ชุดปฏิบัติการประจำตำบลรับผิดชอบในการขับเคลื่อนการดำเนินงานของคณะกรรมการหมู่บ้าน การมอบหมายส่วนราชการออกติดตามการดำเนินงานของหมู่บ้านอย่างสม่ำเสมอ กำลังสามฝ่ายร่วมกับหมู่บ้านในการดูแลด้านการรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ตลอดจนการแก้ไขปัญหายาเสพติด จากผลการดำเนินการติดตามการดำเนินงานของกำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้านทั้งของอำเภอและจังหวัด พบว่าบ้านโคกยางหมู่ที่ห้าตำบลพร่อนอำเภอตากใบ ซึ่งเป็นหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง หรือหมู่บ้านอปป มีพี่น้องไทยพุทธ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และพี่น้องมุสลิม หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการกลางหมู่บ้าน สามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้ความร่วมมือของประชาชนและภาคส่วนต่างๆ นำไปสู่บ้านสวยเมืองสุขอย่างแท้จริง
สวัสดีครับผมนายดำรงจันแท้ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าบ้านโคกยางตำบลพร่อนอำเภอตากใบครับ ในนามคณะกรรมการหมู่บ้านอปป บ้านโคกยางตลอดจนพี่น้องชาวบ้านโคกยางทุกคนขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง บ้านโคกยางของเรามีพี่น้องที่นับถือศาสนาอิสลาม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ศาสนาพุทธ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เรามีพาหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง ภายใต้ความร่วมมือของพี่น้องในหมู่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนราชการต่างๆ และพวกเราได้ดำรงชีพ ตามหลัก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของนายหลวงรัชกาลที่เก้า และจะตั้งมั่น ด้วยความรักความสามัคคีความปรองดองตลอดจน ความจงรักภักดีตลอดไปครับ
บ้านโคกยาง ตั้งอยู่ หมู่ที่ ห้า ตำบลพร่อน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส มีคำขวัญว่า แหล่งเรียนรู้พหุวัฒนธรรม งามล้ำน้ำใจ หลากหลายภาษา พึ่งพาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีวิสัยทัศน์ว่า แหล่งเรียนรู้พหุวัฒนธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีประวัติความเป็นมา เรียกตามสภาพแวดล้อมของหมู่บ้าน เนื่องจากในอดีตมีผู้อพยพได้เข้าไปตั้งหมู่บ้านอยู่บนที่ราบริมคลอง ที่มีต้นยางใหญ่อยู่บนเนินดิน ได้ใช้เป็นที่สังเกตในการเดินทางสัญจรไปมาของคนในหมู่บ้าน จึงเรียกชื่อบ้านนี้ว่า บ้านโคกยาง บ้านโคกยาง มีขนาดพื้นที่โดยประมาณ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ตารางเมตร มีระยะห่างจากศูนย์กลางอำเภอตากใบประมาณ เจ็ด กิโลเมตร มีอาณาเขตทิศเหนือติดกับบ้านปลักปลา ตำบลโคสิต ทิศใต้ติดกับบ้านปูยู ตำบลเกาะสะท้อน ทิศตะวันออกติดกับบ้านสริง ตำบลโคสิต และทิศตะวันตกติดกับบ้านโคกอิฐ โคกใน ตำบลพล่อน ด้านสภาพอากาศมีลักษณะร้อนชื้น โดยทั่วไปจะมีสองฤดู ได้แก่ ฤดูฝน และฤดูร้อน บ้านโคกยาง มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ คน จำนวน สามร้อยสี่สิบ ครัวเรือน เป็นชาย เจ็ดร้อยห้า คน หญิง เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คน นับถือศาสนาพุทธ ร้อยละ สี่สิบ และนับถือศาสนาอิสลาม ร้อยละ หกสิบ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม การปศุสัตว์ และค้าขาย มีรายได้เฉลี่ย หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม บาท ต่อคน ต่อปี มีวัฒนธรรมประเพณีที่หลากหลาย เนื่องจากบ้านโคกยาง มีประชากรทั้งพุทธและมุสลิม วัฒนธรรมของชาวพุทธ ได้แก่ ประเพณีลาซัง ประเพณีวันศาสตร์เดือนสิบ ประเพณีบังสุกุลบัว ประเพณีสวดนา วัฒนธรรมของชาวมุสลิม ได้แก่ ประเพณีกวนอาซูรอ มาแกปุโละ การเข้าสุนัต วันเมาลิด และวันฮารีรายอ มีวัดสิทธิสารประดิษฐ์ หรือวัดโคกยาง เป็นศูนย์รวมใจของชาวพุทธ มีมัสยิดนูรูฮีดายะ และมัสยิดอิบาดะ เป็นศูนย์รวมใจของชาวมุสลิม และมีกิจกรรมพหุวัฒนธรรม ได้แก่ กีฬาสัมพันธ์ ชุมชนสัมพันธ์ เพื่อสานสัมพันธ์ระหว่างสองศาสนา ในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ปัจจุบันมีนายดำรง จันแท้ เป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ ห้า ตำบลพล่อน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส ซึ่งดำรงตำแหน่งมาตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้า ร้อยสี่สิบห้า เป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์และมีภาวะผู้นำสูง ได้ส่งเสริมให้ชาวบ้านทุกคนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการพัฒนาหมู่บ้าน แบ่งเขตรับผิดชอบตามคุ้มบ้านออกเป็น เจ็ด คุ้มบ้าน คือ หนึ่ง คุ้มโคกบ้าน มี ห้าสิบห้า หลัง สอง คุ้มโคกสมัคร มี สิบเจ็ด หลัง สาม คุ้มโคกกูแว มี หนึ่งร้อยแปด หลัง สี่ คุ้มบ้านกลาง มี สามสิบแปด หลัง ห้า คุ้มโคกกระไต มี ห้าสิบห้า หลัง หก คุ้มทุ่งนาหวาน มี สามสิบเจ็ด หลัง และ เจ็ด คุ้มใต้ตีนคลอง มี สามสิบแปด หลัง โดยบ้านโคกยางเป็นหมู่บ้านอาสาพัฒนาป้องกันตนเอง หรือหมู่บ้านอพป บริหารจัดการพัฒนาหมู่บ้าน โดยคณะกรรมการกลางหมู่บ้าน แบ่งออกเป็น เจ็ด ด้าน ประกอบด้วย หนึ่ง ด้านพัฒนา หนึ่งจุดหนึ่ง มีการจัดทำข้อมูลและจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ พร้อมเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลได้ หนึ่งจุดสอง มีกระบวนการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน ตามปฏิทินจัดทำแผนประจำปี และมีการจัดทำแผนโครงการกิจกรรมต่างๆ ตามความเหมาะสมกับปัญหาของหมู่บ้าน หนึ่งจุดสาม มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ด้อยโอกาสทางสังคม เช่น ผู้พิการ คนยากจน ผู้ป่วยติดเตียง ได้รับการดูแลจากทีมหมอชุมชน การพัฒนาด้านการฝึกอาชีพในด้านต่างๆ หนึ่งจุดสี่ มีการจัดกิจกรรมพัฒนาหมู่บ้านเป็นประจำทุกเดือน และวันสำคัญของชาติ เช่น การปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณสองข้างทาง การพัฒนาสถานที่สำคัญ และที่สาธารณะของหมู่บ้าน เพื่อให้หมู่บ้านสะอาด เรียบร้อย และสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน หนึ่งจุดห้า ได้พัฒนาและส่งเสริมอาชีพให้กับกลุ่มอาชีพต่างๆ ในหมู่บ้านที่ว่างงาน ซึ่งเป็นการส่งเสริมการมีงานทำ มีอาชีพเสริม และเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกกลุ่มในการเลี้ยงครอบครัว หนึ่งจุดหก มีผู้นำท้องถิ่นและตัวแทนชาวบ้าน เป็นคณะกรรมการหมู่บ้านรับผิดชอบดำเนินงานตามโครงการต่างๆ ที่ทางภาคส่วนราชการได้จัดสรรงบประมาณมาให้ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อราษฎรมากที่สุด สอง ด้านปกครอง สองจุดหนึ่ง ได้จัดให้มีการประชุมคณะกรรมการหมู่บ้านร่วมกับราษฎรเป็นประจำทุกเดือน โดยนำข้อราชการจากที่ประชุมประจำเดือน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน มาชี้แจงแก่ราษฎร เพื่อให้ราษฎรสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของทางราชการได้อย่างถูกต้องและเป็นปัจจุบัน ตลอดจนการประชุมประชาคมร่วมกับประชาชนในหมู่บ้าน เพื่อพิจารณาโครงการต่างๆ ด้วยการออกเสียงแบบประชาธิปไตย อีกทั้งสามารถปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมตามนโยบายของทางราชการได้เป็นอย่างดี สองจุดสอง การแจ้งข้อมูลข่าวสารที่สำคัญของหน่วยงานราชการต่างๆ เช่น การขึ้นบัญชีทหารกองเกินของทุกปี การช่วยเหลือชาวนาเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนต่างๆ การช่วยเหลือชาวสวนยาง ชาวสวนปาล์ม ทำให้ราษฎรได้รับการช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างทั่วถึง สองจุดสาม มีการประชาสัมพันธ์ให้ราษฎรออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งในทุกระดับ โดยหลังสุดคือการออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีราษฎรออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองจุดสี่ ประชาชนพึ่งตนเองด้วยศาสตร์พระราชา น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีพ และการน้อมนำหลักธรรมาภิบาล เพื่อสร้างสังคมพหุวัฒนธรรม สาม ด้านป้องกันและรักษาความสงบเรียบร้อย สามจุดหนึ่ง คณะกรรมการกลางหมู่บ้านได้มีการจัดทำกฎระเบียบหมู่บ้าน ฮูกุมปากัดบ้านโคกยางขึ้น เพื่อให้ทุกคนในหมู่บ้านได้ถือปฏิบัติ เพื่อความสงบสุขเป็นระเบียบเรียบร้อยของหมู่บ้าน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากประชาชนบ้านโคกยาง ร่วมกันปฏิบัติตามกฎระเบียบที่วางไว้อย่างเคร่งครัด สามจุดสอง จากการแบ่งเขตการรับผิดชอบตามคุ้มบ้านออกเป็นเจ็ดคุ้มบ้าน จึงได้มีการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบให้กับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นหัวหน้าคุ้มบ้าน บริหารจัดการปกครองรองจากผู้ใหญ่บ้านและประสานงานปกครองหรืออื่นๆให้แก่ราษฎรรับทราบ เช่น มีการประชุมชี้แจงให้ราษฎรทราบถึงแนวทางการทำงานของสามฝ่าย ประกอบด้วยทหาร ตำรวจ สมาชิกอส ที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ และให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการดูแลหมู่บ้านโดยร่วมกันสอดส่องดูแล เพื่อให้หมู่บ้านสงบสุข ชาวบ้านปลอดภัย สามจุดสาม การปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบายเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ร่วมกันกับทหาร ตำรวจ สมาชิกอส ในการดูแลพื้นที่ พื้นที่ปลอดเหตุ คนปลอดภัย ตามโครงการประชารัฐร่วมใจสร้างอำเภอสันติสุข มีการจัดชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน โรงเรียน วัด มัสยิด เพื่อปฏิบัติการทางยุทธวิธี โดยจัดตั้งจุดตรวจ จุดสกัด ชุดเคลื่อนที่เร็ว และประสานงานกับตำบล อำเภอ อย่างต่อเนื่องและทันเหตุการณ์ สามจุดสี่ การแก้ไขปัญหายาเสพติด พื้นที่บ้านโคกยาง ปัจจุบันได้มีการแพร่ระบาดของปัญหายาเสพติดอยู่ในระดับเบาบาง โดยมียาเสพติดประเภทยาบ้า และน้ำกระท่อมผสมยาแก้ไอ ดังนั้นจึงต้องมีการใช้แผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยใช้ยุทธศาสตร์ป้องกัน คือ ป้องกันรายใหม่ ครอบครัว ชุมชน พื้นที่ และป้องกันการมีพฤติกรรมซ้ำ มีการดำเนินการคัดกรอง โดยยึดหลักสร้างความร่วมมือของครัวเรือนเป็นตัวตั้ง ด้วยการจัดทำแผนคัดกรองรายครัวเรือน และตั้งจุดตรวจสารเสพติด มีการจัดทำบัญชีคัดกรองบุคคลโดยแยกประเภท กำหนดแผนป้องกัน การบำบัดรักษา การปราบปราม การติดตามผู้ผ่านการบำบัด และการส่งเสริมการพัฒนาอาชีพ สามจุดห้า การแก้ไขข้อพิพาทความขัดแย้งระหว่างบุคคล และความขัดแย้งในชุมชน มีศูนย์ดำรงธรรมหมู่บ้านโคกยาง ซึ่งมีทั้งหมด เก้า คน จัดตั้งขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ครอบคลุมครบถ้วน ทั้งในเรื่องการรับเรื่องราวร้องทุกข์ การสนับสนุนข้อมูลการให้บริการประชาชน ทำหน้าที่หน่วยปฏิบัติงานแก้ไขปัญหา ที่สามารถแก้ไขได้ทันท่วงที โดยใช้กลไกของคณะกรรมการหมู่บ้านเข้ามามีบทบาทอย่างเป็นรูปธรรม และในด้านชุมชน เนื่องจากบ้านโคกยางมีประชากรที่นับถือศาสนาสองศาสนา คือศาสนาพุทธและศาสนาอิสลาม การร่วมทำกิจกรรมในหมู่บ้าน จะต้องไม่ผิดข้อห้ามทางศาสนา และสามารถร่วมกันปฏิบัติกิจกรรมด้วยความสามัคคีต่อกันให้เป็นหนึ่ง มีความเสมอภาค เมื่อเกิดปัญหาก็หาข้อยุติร่วมกัน โดยปัจจุบันไม่มีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นในหมู่บ้านแต่อย่างใด สี่ ด้านการคลัง สี่จุดหนึ่ง ได้มีการจัดตั้งกองทุนต่างๆในหมู่บ้านประกอบด้วย หนึ่ง กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโคกยาง มีเงินสัจจะสะสมจำนวน เจ็ดล้านแปดแสนบาท มีสมาชิกจำนวน สามร้อยห้าสิบ คน เพื่อส่งเสริมการออมเงิน บริหารเงินทุนสนับสนุนการประกอบอาชีพและสวัสดิการของสมาชิก มีนายกำพล คงประเสริฐ เป็นประธานกลุ่ม สอง กองทุนหมู่บ้านบ้านโคกยาง ได้รับการจัดสรรงบประมาณจำนวน สองล้านสี่แสนบาท มีเงินสัจจะสะสมจำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท รวมสองบัญชี เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สองล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท มีสมาชิกจำนวน สองร้อยห้าสิบสาม คน เพื่อเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนสำหรับการลงทุน มีนางลัคนา มณีแสง เป็นประธานกลุ่ม สาม กลุ่มแม่บ้านบ้านโคกยาง มีเงินทุนหมุนเวียน สี่ล้านห้าแสนบาท มีสมาชิกจำนวน สองร้อยสามสิบ คน ซึ่งเป็นได้เฉพาะผู้หญิงในหมู่บ้านโคกยาง เพื่อส่งเสริมการออมเงิน บริหารเงินทุนสนับสนุนการประกอบอาชีพและสวัสดิการของสมาชิก มีนางศิริรัตน์เทียนทอง เป็นประธานกลุ่ม สี่ กองทุนแม่ของแผ่นดิน มีเงินกองทุน สองหมื่นหนึ่งพัน บาท มีสมาชิกจำนวน แปดสิบ คน เพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน ชุมชน และสนับสนุนกิจกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการพึ่งตนเองและพึ่งพากันและกันอย่างยั่งยืน มีนายดำรง จันแท้ เป็นประธานกลุ่ม ห้า โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน มีเงินกองทุน สองแสนแปดหมื่น บาท มีสมาชิก ยี่สิบแปด คน เพื่อสนับสนุนเงินทุนสำหรับครัวเรือนยากจนไปประกอบอาชีพ มีนายดำรง จันแท้ เป็นประธานกลุ่ม ปัจจุบันมีสมาชิกยืมเงินจำนวน ยี่สิบแปด คน เป็นเงินทั้งสิ้น สองแสนแปดหมื่น บาท หก กลุ่มผู้ใช้น้ำประปา มีเงินกองทุน สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาท มีสมาชิกจำนวน สามร้อยสี่สิบแปด ครัวเรือน เพื่อสนับสนุนการใช้น้ำประปาของสมาชิกบ้านโคกยาง และมีการจัดเก็บค่าใช้น้ำเป็นประจำทุกเดือน มีนายดำรง จันแท้ เป็นประธานกลุ่ม เจ็ด สถาบันจัดการเงินทุนชุมชน มีเงินทุนหมุนเวียน หนึ่งล้านสี่แสนบาท มีสมาชิกจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน เพื่อส่งเสริมการออมเงิน และสนับสนุนการประกอบอาชีพและสวัสดิการของสมาชิก มีนายอนันต์ สุขเพชร เป็นประธานกลุ่ม แปด กลุ่มศิลปะประดิษฐ์ มีเงินทุนหมุนเวียน หนึ่งแสนสามหมื่น บาท มีสมาชิกจำนวน สามสิบสาม คน กิจกรรมของกลุ่มมีการจัดทำดอกไม้จันทน์และทำพิมพ์เสนน้ำ เพื่อจำหน่ายเป็นของที่ระลึกในงานต่างๆ มีนางศิริรัตน์ เทียนทอง เป็นประธานกลุ่ม เก้า กลุ่มผู้ใช้น้ำ มีเงินหมุนเวียน หนึ่งแสนสามหมื่น บาท มีสมาชิกจำนวน สามสิบสาม คน เพื่อบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตร มีนางศิริรัตน์ เทียนทอง เป็นประธานกลุ่ม สิบ กลุ่มเลี้ยงไก่ไข่บ้านโคกยาง มีเงินทุนหมุนเวียน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท มีสมาชิกจำนวน สองร้อยสิบ คน เพื่อรวมกลุ่มสมาชิกเลี้ยงไก่ไข่ ทำให้ได้รับประทานไข่สด และสร้างรายได้ให้แก่กลุ่มสมาชิก มีนายดำรง จันแท้ เป็นประธานกลุ่ม สิบเอ็ด กลุ่มแปรรูปผลิตผลทางการเกษตร บ้านโคกยาง โคกูแว เกิดจากการที่บ้านโคกยางเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ประชาชนในหมู่บ้านมีการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกผักกินเองที่เหลือก็นำไปจำหน่าย มีการรวมตัวจัดตั้งกลุ่มเครื่องแกงขึ้น ทำให้หมู่บ้านมีรายได้เพิ่มขึ้น มีเงินทุนหมุนเวียน สองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท มีสมาชิกจำนวน สี่สิบ คน มีนายเจต จิตธรรม เป็นประธานกลุ่ม สิบสอง กลุ่มศิลปาชีพจักสานปาหนัน มีสมาชิกจำนวน สิบสาม คน และได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่มศิลปาชีพเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีนางมักกะลือทรง สือแม เป็นประธานกลุ่ม โดยสมาชิกกลุ่มได้รับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จากการประกวดงานศิลปาชีพ และงานกระจูดเป็นประจำทุกปี สิบสาม กลุ่มเลี้ยงโคหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มีเงินทุนหมุนเวียน สองหมื่นห้าร้อย บาท มีสมาชิกจำนวน สี่สิบเอ็ด คน เพื่อส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงโคเนื้อให้แก่กลุ่มสมาชิก มีนายชม เทพพรหม เป็นประธานกลุ่ม สิบสี่ กลุ่มกองทุนปุ๋ย มีเงินทุนหมุนเวียน หนึ่งแสน บาท มีสมาชิกจำนวน เก้าสิบ คน เพื่อผลิตปุ๋ยอินทรีย์แทนการใช้ปุ๋ยเคมี ลดต้นทุนในการประกอบอาชีพทางการเกษตร มีนายดำรง จันแท้ เป็นประธานกลุ่ม สิบห้า กลุ่มออมทรัพย์อัสซิดีก มีเงินทุนหมุนเวียน เจ็ดแสนสามหมื่น บาท มีบริการสมาชิกด้วยระบบอิสลาม มีสมาชิกจำนวน สามร้อยยี่สิบ คน มีนายรอปีกี อาแว เป็นประธานกลุ่ม และมีนายดำรง จันแท้ ผู้ใหญ่บ้านโคกยาง เป็นที่ปรึกษา สิบหก ศูนย์จัดการกองทุนชุมชน มีสมาชิกจำนวน หก กลุ่ม ประกอบด้วย หนึ่ง กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต สอง กลุ่มแม่บ้าน สาม กองทุนหมู่บ้าน สี่ โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน ห้า สถาบันการจัดการเงินทุนชุมชน และ หก กลุ่มแปรรูปผลิตผลทางการเกษตร เพื่อส่งเสริมการบูรณาการกลุ่ม องค์กรให้มีการเชื่อมโยง บริหารจัดการเงินทุนชุมชนให้เป็นระบบ มีความเป็นเอกภาพ สามารถแก้ไขปัญหาหนี้สิน และบริหารจัดการชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีนายดำรง จันแท้ เป็นประธาน และ สิบเจ็ด การจัดทำบัญชีครัวเรือน ประชาชนบ้านโคกยาง มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายเพื่อควบคุมการใช้จ่าย และการออมเงินอย่างเป็นระบบทุกครัวเรือน จากผลการดำเนินงาน กองทุนหมู่บ้านแต่ละกองทุนสามารถช่วยเหลือราษฎรให้พึ่งพาตนเองได้ ไม่เป็นหนี้นอกระบบ มีการบริหารจัดการที่ดี ราษฎรอยู่ดี มีสุข สี่จุดสอง การบริหารจัดการผลกำไรเพื่อสาธารณประโยชน์ เช่น มีการมอบเงินช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง มีการมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กเรียนดีแต่ยากจน ตลอดจนการช่วยเหลือสมาชิกที่เสียชีวิต การบริจาคเงินในการทำบุญตามศาสนกิจ และอื่นๆ ห้า ด้านสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข ห้าจุดหนึ่ง บ้านโคกยาง มีการใช้วัตถุดิบอย่างยั่งยืนในการประกอบอาชีพ คือ มีการใช้วัสดุหรือทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนอย่างคุ้มค่าและประหยัด มีการวางแผนจัดหาทรัพยากรทดแทนควบคู่กับการอนุรักษ์ เช่น การรวมกลุ่มนำพืชผลทางการเกษตรมาแปรรูปเป็นเครื่องแกง การทำปลาส้ม ไข่เค็ม และมีการปลูกพืช การดูแลรักษาแหล่งน้ำ ป่าไม้ และสิ่งแวดล้อม ห้าจุดสอง มีการร่วมกิจกรรมเทิดพระเกียรติกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนราชการต่างๆ ทั้งในและนอกพื้นที่ เช่น กิจกรรมสาธารณประโยชน์ ปลูกต้นไม้ พัฒนาทำความสะอาดสถานที่ต่างๆ เพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนี พันปีหลวง ทำให้ราษฎรในหมู่บ้านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เกิดความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และยังเกิดความสามัคคีของคนในชุมชนอีกด้วย ห้าจุดสาม ชุมชน ปลูกต้นไม้ให้ร่มรื่น เป็นหมู่บ้านน่าอยู่ มีการส่งเสริมการปลูกต้นไม้ในที่สาธารณะ ถนนในหมู่บ้าน และในบริเวณบ้าน สนับสนุนให้ครัวเรือนทำรั้วบ้าน ป้ายชื่อบ้าน ปลูกไม้ดอกไม้ประดับให้สวยงาม และมีการรักษาอย่างต่อเนื่อง ห้าจุดสี่ บ้านโคกยาง ได้ส่งเสริมให้ครัวเรือนมีการคัดแยกขยะ รณรงค์ลดการเผาขยะ ลดการเผาฟางข้าว แล้วนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักไว้ใช้เอง ทำให้ประชาชนลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของหมู่บ้าน หก ด้านการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม หกจุดหนึ่ง ราษฎรในหมู่บ้านได้รับการศึกษาภาคบังคับทุกคน และเข้าศึกษาต่อระดับชั้นมัธยมศึกษา รวมทั้งสนับสนุนให้ศึกษาต่อถึงระดับปริญญาตรี เพื่อให้เยาวชนได้มีความรู้ความสามารถในการพัฒนาหมู่บ้านให้เจริญรุ่งเรือง ทั้งนี้ ราษฎรในหมู่บ้านที่นับถือศาสนาอิสลาม ก็จะได้รับการสนับสนุนให้เรียนศาสนาเพิ่มเติม หกจุดสอง มีการสนับสนุนให้ราษฎรประพฤติตนตามหลักคำสอนของศาสนาที่ตนนับถือ สนับสนุนให้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น ภูมิปัญญาชาวบ้าน และร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมพหุวัฒนธรรม สานสัมพันธ์พี่น้องไทยพุทธ ไทยมุสลิม เพื่อเสริมสร้างความรักความสามัคคีกลมเกลียวต่อกันให้เป็นหนึ่ง ดังอัตลักษณ์ของหมู่บ้านบ้านโคกยางก็คือ หมู่บ้านแห่งความสามัคคี และ เจ็ด ด้านการสวัสดิการและสังคม บ้านโคกยางมีการจัดระบบการบริการทางสังคม ซึ่งเกี่ยวกับการป้องกัน การแก้ไขปัญหา การพัฒนาและส่งเสริมความมั่นคงทางสังคม เพื่อช่วยเหลือความจำเป็นพื้นฐานของประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และพึ่งตนเองได้อย่างทั่วถึง เหมาะสม และเป็นธรรมในทุกๆด้าน และสิ่งที่พี่น้องประชาชนบ้านโคกยางปลาบปลื้มปิติอย่างหาที่สุดมิได้ คือ เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้ทอดพระเนตรผลผลิต และผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจากแปลงโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ของนายเจต จิตธรรม กับนางสาวปัทมาลักษณ์ ทองบุญ ตั้งอยู่บ้านโคกยาง หมู่ที่ ห้า ตำบลพล่อน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส โดยผลผลิตดังกล่าว มาจากแปลงเกษตรที่เคยได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทไร่นาสวนผสม เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งได้นำมาแสดงในงานของดีเมืองนราธิวาสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นวัตกรรมของหมู่บ้าน หนึ่ง พืชผล สินค้าทางการเกษตร สอง ผลิตภัณฑ์กลุ่มเครื่องแกง สาม ผลิตภัณฑ์จักสานจากปะหนัน การขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาล หนึ่ง โครงการไทยนิยมยั่งยืน สอง โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สาม โครงการพนม สี่ โครงการสันติธรรม ห้า โครงการส่งเสริมเกษตรกรรายย่อย ชาวสวนปาล์ม ชาวสวนยางพารา หก โครงการ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ตามรอยเท้าพ่อ ภายใต้ร่มพระบารมี เจ็ด โครงการ เก้าหนึ่งศูนย์สอง เพื่อการพัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืน แปด โครงการกองทุนการออมแห่งชาติ รางวัลที่ภาคภูมิใจ หนึ่ง ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ ชุมชนหรือหมู่บ้านประชาธิปไตย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จากคณะอนุกรรมการส่งเสริมการพัฒนาประชาธิปไตย ในคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติ สำนักนายกรัฐมนตรี สอง ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สาม ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข ระดับเขต ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สี่ ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ หมู่บ้านในตำบลเขียวขจีดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จากมูลนิธิสถาบันราชพฤกษ์ ห้า ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ ศูนย์ส่งเสริมและผลิตพันธุ์ข้าวชุมชนดีเด่น อันดับที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จากกรมส่งเสริมการเกษตร และจังหวัดนราธิวาส หก ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ ศูนย์ส่งเสริมและผลิตพันธุ์ข้าวชุมชนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากกรมการข้าว กรมส่งเสริมการเกษตร และจังหวัดนราธิวาส เจ็ด ได้รับเกียรติบัตรตามโครงการน้ำประปาดื่มได้ ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข แปด ได้รับรางวัลชนะเลิศ หมู่บ้านดีเด่น บ้านสวย เมืองสุข ระดับจังหวัดนราธิวาส ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ เก้า ได้รับถ้วยรางวัลในกิจกรรมการแข่งขันกีฬาต่างๆ